ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 วันพระแรม 8 ค่ำ เดือน 1 ปีชวด คนเกิดวันอาทิตย์ วันนี้ต้องเครียดและเหนื่อยกับงาน เพราะมีคนคอยขัดแข้งขัดขา ถูกกลั่นแกล้งจากคู่แข่ง หรือคนที่คอยอิจฉาริษยา หากวันนี้คุณเอาแต่เศร้าใจ ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นฝ่ายถูกรุมกินโต๊ะได้ ขอให้เข้มแข็งและมุ่งหน้าทำงานต่อไปอย่าย่อท้อ คนที่ไม่หวังดีก็จะแพ้ภัยตนเองค่ะ งานที่ผาดโผนต้องแข่งขันจะทำเงินให้กับคุณได้มาก ยิ่งได้ติดต่อหรือทำการค้าขายกับชาวต่างชาติ จะยิ่งโดดเด่นในเรื่องรายได้ วันนี้ถึงจะหาเงินอย่างเหน็ดเหนื่อย แต่ก็มักจะได้ยอดตามเป้าที่คุณวางไว้ การเงินก็คล่องมือดีค่ะ วันนี้คุณจะมีเสน่ห์ โดยเฉพาะหนุ่มโสด และหากคุณเป็นคนที่มีบุคลิกคล่องแคล่ว เปิดเผย จะยิ่งพบว่ามีคนเข้ามาสนใจคุณมาก คนรัก คู่ครอง มีเกณฑ์ได้เดินทางไกล ท่องเที่ยวร่วมกันมีความสุขดีค่ะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการงาน ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาท และการสั่งการที่ดี เวลามงคล 13:31 น.ถึง 15 น.คนเกิดวันจันทร์ คุณมีเกณฑ์ได้เริ่มลงทุนธุรกิจใหม่ๆ มีโชคทางการงาน ความก้าวหน้าเด่นชัดขึ้น งานที่เคยซบเซาจะเริ่มฟื้นตัวขึ้น โดยเฉพาะงานโรงแรม งานส่งออกจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ส่วนคนที่ทำงานประจำก็มีความคิดเริ่มอยากเป็นนายตนเอง บางคนจะได้แปลสภาพสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามากขึ้น คนอื่นจะปวดหัวกับการเงินอย่างไร คุณก็ยังจัดการการเงินของคุณได้อย่างไม่สะทกสะท้านกับสภาพเศรษฐกิจ ไม่ได้หมายความว่าคุณงอมืองอเท้า แล้วจะได้เงินมาง่ายๆ แต่เพราะคุณขยันและใส่ใจในการบริหารการเงิน ไม่ใช้เงินตามใจ วินัยทางการเงินดีมาก จึงทำให้คุณรอดพ้นสถานการณ์ที่ย่ำแย่ได้เสมอ ความรักครั้งเก่าจะหวนคืนกลับมาให้คุณนึกถึงและดื่มด่ำกับความหวานเมื่อครั้งอดีต บางคนอาจจะได้กลับมาคบกันใหม่อีกครั้ง ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว วันนี้มีเกณฑ์ได้กลับไปยังสถานที่แห่งความหลัง ได้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนเก่าที่รักใคร่กัน สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีกรมท่า เสริมเสน่ห์ ความมั่งมีร่ำรวย เงินทองคล่องมือ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 น.คนเกิดวันอังคาร วันนี้จะต้องหัวหมุนพอสมควร เพราะคุณจะมีงานประดังประเดเข้ามาอย่างไม่ขาด ต้องบริหารจัดการแบบมืออาชีพ ซึ่งคุณสามารถทำได้ดี และจัดการการงานทั้งหลายได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง วันนี้สมาธิดี และได้โชว์ศักยภาพในการทำงานอย่างเต็มที่ คุณจะได้รับเงินที่คาดหวังไว้ อาจจะมากกว่าที่หวังไว้ด้วย วันนี้มีสัญญาณที่ดีของการปลดหนี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จ ใครที่ขอสินเชื่ออยู่ หากคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานเป็นนิสัย ก็มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินในทางที่ดี เรียกได้ว่าผลแห่งกรรมดีจะให้ผลแก่คุณในวันนี้ค่ะ คู่รักที่คบกันมานาน ยังไม่มีแววที่จะได้พูดคุยกันในเรื่องอนาคต บางคู่อาจรอกันจนเหนื่อยหน่าย ผ่านไม่อยากแต่งไปก็มี ส่วนคนโสด คุณคิดว่าการอยู่คนเดียวก็ไม่ได้เลวร้ายสักเท่าไหร่ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยมยกย่อง การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน วันนี้เป็นวันที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวความสำเร็จที่คุณได้อดทนอุตสาหะมา บางคนจะได้เปิดกิจการใหม่ตามแผนที่วางไว้ คุณมีไฟและภาคภูมิใจในตนเอง การเงินติดขัด เหนื่อยกับการหมุนเงิน หนี้สินที่มีอยู่ก็สร้างความทุกข์ใจให้กับคุณ เพราะหามาใช้ไม่ทัน และถูกเร่งรัดทวงถามอย่างก่อติด อันที่จริงก็มีทางออกอยู่นะคะ เพียงแต่คุณมักจะตีโพยตีพาย สติหลุดได้ง่าย ตั้งสติหาทางออก คุณก็จะพบค่ะ วันนี้ดวงความรักโดดเด่นและมีเสน่ห์ต่อทุกเพศ หากแอบมองใครอยู่ มักจะได้รับไมตรีตอบกลับที่ดี และมีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง รวดเร็วอย่างประหลาด คู่รักจะมีข่าวดีในด้านความรัก การแต่งงาน การได้บุตร หรือได้ท่องเที่ยวร่วมกัน สมรักกันอย่างเปี่ยมสุข สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งเสริมความกล้าหาญ ความอดทน และมุ่งมั่นในสิ่งที่ตั้งใจ เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน ทำงานอย่าเล่นมาก เอาจริงเอาจังกับงานตรงหน้าให้ดี เพราะคุณมักจะเพลิดเพลินไปกับสิ่งล่อใจมากกว่าที่จะโฟกัสไปที่งาน ทำให้เสียงานได้ อันที่จริงแล้วคุณเป็นคนมีความสามารถ แต่มักจะติดสบายไปสักหน่อยค่ะ การเงินของคุณโดดเด่น มีความขยัน และกระตือรือร้นในการแสวงหารายได้หลายทาง ซึ่งคุณก็ทำได้ดี และมีเงินเข้าหลายด้าน เพราะคุณรู้จักเข้าสังคม และทำให้บรรยากาศการค้าเป็นกันเอง ลูกค้าก็ติดใจในการบริการ และมาอุดหนุนอย่างต่อเนื่อง คุณเรื่อยๆกับความรัก มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีต้องพร้อมและสุขสบายกว่าการอยู่เป็นโสด จึงทำให้เลือกมาก และก็ยังไม่มีใครที่เข้าตานัก คนรัก คู่ครอง อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ดูแลกันและกันเป็นอย่างดีค่ะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมสิริมงคลในการทำการต่างๆ เพิ่มกำลังใจและความนิยมยกย่องจากคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดีต่อคนรอบข้าง เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี วันนี้คุณจะก้าวไปได้ไกล งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศหรือชาวต่างชาติจะมีความก้าวหน้ามั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณจะมี connection มากขึ้น และได้พบบริวารที่ซื่อตรง มีเกียรติ มีคนนับถือในวงการงานที่ทำอยู่ เพราะความสามารถของตนเอง คุณมีลางสังหรณ์ที่ดีในเรื่องการเงิน อาจจะมีโชคเล็กๆน้อยๆ หรือในบางครั้งจะได้โชคจากเด็กหรือบริวารอายุน้อย งานที่เกี่ยวกับการดูแลเด็กและใช้ความละเอียดอ่อน จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ในเรื่องความรัก คุณจะประสบปัญหารักสามเศร้า มีเกณฑ์ที่จะถูกหักหลัง ถูกหลอก และต้องมาเสียใจกับความรัก ให้ระวังการถูกหักหลังจากคนรัก คนที่คุณไว้ใจ ส่วนคนโสด วันนี้ไม่เหมาะที่คุณจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความรัก เพราะมีเกณฑ์ที่จะเข้าไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของแล้ว สีมงคล สีเขียว ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรักและชีวิตครอบครัว เสน่ห์และความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ส่งเสริมความนับถือ ความน่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม เวลามงคล 12:01 น.ถึง 13:30 น.คนเกิดวันศุกร์ หากคุณกำลังลุ้นความสำเร็จในงานอยู่ วันนี้เป็นวันของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำงานแขนงไหน จะมีการพลิกผันไปในทางที่ดีเกินกว่าที่คุณคาดไว้ โอกาสที่ดีจะเข้ามาให้คุณคว้า ซึ่งจำเป็นที่คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อรับโชคนั้นค่ะ งานยิ่งหนัก เงินยิ่งมาก คุณหมุนเงินจำนวนมาก รายได้สูง รายจ่ายสูง บางคนจะทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ทำให้มีรายได้หลายทาง วันนี้คุณเหนื่อยก็จริง แต่เงินของคุณก็เข้ามามากจนหายเหนื่อยค่ะ ความรักราบรื่นดี คนมีคู่จะได้รับความรักความอบอุ่นจากคู่ของคุณ บางคนจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวคนรัก คนโสดมีเกณฑ์ที่หมายตาใครไว้ก็จะสมหวังดังใจ ที่ยังไม่ได้แต่งงานก็มีเกณฑ์ได้พูดคุยกันเรื่องอนาคต สีมงคล สีชมพู เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยกย่อง เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันเสาร์ วันนี้ไม่อยากทำงาน อยากทำอะไรตามใจตัวเองมากกว่า หากต้องทำงานที่ไม่ชอบ ก็จะแอบอู้งาน ซึ่งต้องระวังหัวหน้างานที่จับตามองคุณอยู่นะคะ แต่หากคุณได้ทำงานที่ชอบ ก็จะสามารถทำได้ออกมาเป็นอย่างดี และกระตือรือร้น อารมณ์วันนี้ค่อนข้างแปรปรวนค่ะ เกิดความขัดข้องทางการเงิน เงินขาดมือ และคุณจะรู้สึกกังวลใจ แต่อย่าเพิ่งวิตกจนเกินไปนะคะ เพราะไม่มีประโยชน์อะไร วันนี้ควรประหยัดและงดการตัดสินใจในการใช้เงินลงทุนใดๆ ห้ามให้ใครยืมเงิน หรือทำธุรกิจปล่อยกู้ ระวังการถูกเทแบบไม่รู้ตัว ยิ่งหากคุณมีบุคลิกที่เอาแต่ใจตัวเอง ก็ดูจะมีเกณฑ์ที่จะถูกทิ้งแบบหายไปเฉยๆ ให้ลดความแข็งกร้าวและเอาแต่ใจตัวเองลงมาบ้าง ก็พอจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นได้บ้างค่ะ คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันเสาร์ในวันนี้ ความยับยั้งชั่งใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณในวันนี้ อย่าใจร้อนหรือตัดสินใจตามอารมณ์ ควรตั้งสติให้ดีเสียก่อนจะทำการใด เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะอ่อนไหว เจ้าอารมณ์ และตัดสินใจผิดพลาด เพราะความไม่รู้จักรอคอย หรือใช้เหตุใช้ผล ซึ่งจะมีผลเป็นความทุกข์ใจตามมาทีหลังได้ค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการงาน ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ